สุดช็อก เมื่อนักสะสมชาวจีนบังเอิญพบหินยักษ์ประหลาดก้อนหนึ่งบนภูเขาสูง บอกเลยว่าหินก้อนนี้ไม่ใช่หินธรรมดาธรรมดา แต่เป็นหินสุดพิเศษที่อาจทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืน เพราะนี่คือ หินอุกกาบาต Fukang ของขวัญจากอวกาศที่สวยและแพงที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงอัญมณีหรือแร่มีค่า หลายคนคงนึกถึงทอง หรือไม่ก็เพชรสวยๆประดับบนข้อมือใช่ไหมครับ แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งนี้กลับมีมูลค่ามหาศาลจนเกินจะจินตนาการได้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2000 นักสะสมหินและแร่ชาวจีนที่ไม่เปิดเผยชื่อ ได้ออกเดินทางไปยังพื้นที่ภูเขาใกล้เมือง Fukang ประเทศจีน เพื่อสำรวจแร่และหินแปลกๆตามปกติ แต่เมื่อเขาเดินลัดเลาะผ่านโขดหินบนยอดเขา ทันใดนั้น เขาก็พบกับก้อนหินขนาดมหึมาประมาณ 1 ตัน และดูแตกต่างจากหินทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด มันมีผิวสัมผัสที่แปลกตาสีสันดูหม่นๆแต่กลับให้ความรู้สึกว่ามันอาจซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ด้วย เขาจึงตัดสินใจนำมันกลับไปตรวจสอบ และเมื่อมันถูกนำมาผ่าออกเป็นชิ้นๆทุกคนก็ต้องตกตะลึง พบว่ามันคือหินอุกกาบาตหายาก และมีส่วนประกอบของแร่โอลิวีนที่ฝังอยู่ในโครงสร้างเหล็กนิกเกิล ซึ่งมีสีทองอำพันที่ส่องแสงสวยงามราวกับอัญมณีที่ติดมากับหินจากอวกาศ ที่น่าทึ่งคือในการประมูลปี 2008 ชิ้นส่วนเล็กๆของ Fukang ถูกขายได้ในราคาสูงถึงกรัมละ 1,000 ดอลลาร์ ในขณะที่ชิ้นหลักบางส่วนที่หนักประมาณ 420 กิโลกรัม ได้ถูกประเมินราคาไว้สูงถึง 2 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 70 ล้านบาทเลยทีเดียว ด้วยความหายากสุดขีด อุกกาบาต Fukang ได้ถูกจัดเป็นประเภทพาลาสไซต์ซึ่งพบเพียง 1%ของอุกกาบาตทั้งหมดที่ตกมายังโลก จนมันกลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สวยงาม และมีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์มากที่สุดชิ้นหนึ่งเท่าที่เคยพบมา